สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำอะไรครับผม
อ๋อมันจะมาโอนตังครับ
ฮะ
โอนตังครับโอนตังกลับบ้าน
โอนตังใช้แอปอะไรครับผม Q PAY นะครับผม
คิวเปนะ
ไม่ได้ใช้ไทยมันนี่ครับ อันดับแรกเรากดเข้าไปที่ แอปเลยนะครับผมเข้าสู่ระบบนะครับ ครับ ใส่รหัส
กดตรงนี้นะครับมาร์ ก็เข้าสู่ระบบได้เลย มา
กดง่ายครับกดไปที่โอนเงินนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับ
ประวัติอ๋อมือใหม่ต้องโอนเงินนะครับโอนตังกลับบ้าน
กดไปที่โอนเงินครับ อันดับแรก ต้องกดออกก่อนนะครับผม คุณต้องไปที่ส่วนลดก่อนนะครับใส่ส่วนลดก่อนนะครับ ส่วนลด
นะข้อมูลอัตราส่วนลดนะกดเข้าไปดูนะ
อ่า อ่า
ปึ๊บปั๊บ
กดส่วนลดเข้าไป ภาพเขาให้อ่าเอาจำนวนโอนโอนเงินจำนวนสามพัน นะครับผม สามพันนะครับ เออก็จะเรทก็จะอยู่ที่ ก็จะได้ สามสองเก้าหกนะครับผม ก็กดถูกต้องเข้าไปนะครับ ภาพเขาให้ค่าบริการอยู่ที่เก้าบาทนะครับผมแน่เห็นไหมครับเก้าบาท
ได้จะเครือได้จะเครือ
ต่อครั้งนะครับ
ได้
คูปองส่วนลดนี้ได้สี่ครั้งนะผม ต่อไปนะครับผมต่อไป ต่อไปครับ กดต่อไปครับ
ใช่
<laughs> ข้างบนนะ
โอ้ยเนาะไม่เคยทำเนาะ
เออ อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมหรือไม่ใช่นะครับใช่โป๊ะเซเข้าไป กรุณาเพิ่มข้อมูล
กรุณาเพิ่มข้อมูลผู้รับโอเค เพิ่มบัญชีนะครับผมมีปุ่ม ผมเพิ่มบัญชีนะครับอ่าเพิ่มบัญชีเข้าไป
ตรงที่เพิ่มบัญชีมา
อ่า อ่ากรุณาใส่ชื่อเอกภพนะครับผม ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับผม แล้วก็ยืนยันข้อมูลนะครับ อ่ บ หมายเลขที่ท่านลงทะเบียนคือหมายเลข แม่นบอหมายเลขเจ้าแม่นบ่เนี่ยศูนย์เก้าหนึ่งแม่นแหละ ไปกดที่เซเว่นนะครับจ่ายที่เซเว่นนะครับ กดที่บาร์โค้ดนะครับเข้าไปที่บาร์โค้ดนะครับเนี่ยบาร์โค้ด เพื่อไปชำระเงินนะครับ นี่เอาบาร์โค้ดไปชำระเงินนะครับ นำเงินเลยครับสามพันเก้าบาท เดี๋ยวถ่ายผมตอนไปโอนเงินด้วยนะครับผม เดินตามไปด้วยนะครับ <laughs> สามพันเก้าบาทนะครับผม สามพันนะครับ ให้ไปสิบบาทเลยนะ นะครับ เขาจะสแกนนะครับผม ไปเลยครับ
งานมี ว่างพอดีเลย รีบนะครับโต๊ะเจ๊ เออตา สแกนเรียบร้อยนะครับ อ่าใช่
โอเคครับผมเรียบร้อยครับผมโอนเงินก็แค่นี้เสร็จสิ้นนะครับผมนี่ก็คือถ้าโอนสำเร็จมันจะขึ้นแบบนี้นะครับผม
อืม
เสร็จแล้วครับผม รอเงินเข้าบัญชีนะครับ โอเคครับผม